พูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็วันนี้ก็อย่างที่เห็นก็คือเรามานี่ก็ก็ต้องยอมรับว่าเราเราเราได้แชมป์แล้วนะครับแต่ว่าเรามาวันนี้เราก็พยายาม ส่วนหนึ่งเราก็ rotation นะครับซึ่งให้น้องๆที่ไม่ค่อยมีเกมนะครับได้ลงขยับกับในสถานการณ์เกมแบบจริงๆแบบนี้บ้างนะครับแล้วก็อีกอย่างคือวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าหลายๆคนที่ลงไปนะครับซึ่งก็ค่อนข้างทำได้ดีแล้วก็โดยสถานการณ์ต้องต้องยอมรับว่าทาง ทางราชสีมาเขาก็เขาก็ถือว่าเป็นทีมที่ที่แข็งแกร่งนะครับแต่ผมมองว่าวันนี้เนี่ย ด้วยสถานการณ์ที่กดดันนะผมมองแบบนี้นะครับเขาค่อนข้างที่จะ การเข้าทำมันจะอึดอัดนิดนึงนะครับแต่โดยรวมวันนี้เราเราเป้าหมายสำหรับเกมวันนี้เราก็ค่อนข้างค่อนข้างโอเคกับผลการแข่งขันครับผม
แล้วมองเกมในรอบแชมเปี้ยนลีกยังไงบ้าง
คือจริงๆนะตอนนี้ผมผมดูแล้วว่าโซนบนเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างแต่ละทีมที่เข้ามาค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับโดยเฉพาะอย่างที่เห็นก็คือณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกนะครับผมว่าเข้ามาแน่นอนพิษณุโลกอุทัยพัทยาหรือแม้กระทั่งว่าฉะเชิงเทรานะครับซึ่ง ดูแล้วนี่แต่ละทีมแม้กระทั่งของเราก็น่าจะเป็นศรีสะเกษ เอฟ ซี นะครับซึ่งผมมองดูแล้วรอบนี้นี่คือ มันมันเป็นบอลมินิลีกครับบอลห้านัดจบแล้วก็ไม่มีเย่าเยือนเพราะฉะนั้นนี่คือณตอนนี้คือเราเราค่อนข้างทำการบ้านมาพอสมควรนะครับกับกับทีมที่เราจะเจอในแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เราก็ต้องดูผลของการจับฉลากอีกทีหนึ่งซึ่งอย่างที่บอกก็คือเราเราเป็นแชมป์นี่เราได้เล่นในบ้านสามนัดนะครับแล้วก็เยือนสองนัดซึ่งสามนัดที่เราเล่นในบ้านเนี่ยเราก็ เราก็หมายมั่นปั้นมือนะว่าเราเราอยากเจอทีมอะไรนะครับในใจเรามีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้คือเราก็รอผลตรงนี้นิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มองว่ารอบแชมเปี้ยนลีกนี่ทุกอย่างมันมันเป็นศูนย์หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองดูแล้วมันทุกทีมมันมันมันสู้กันได้สนุกนะครับมันยังไม่มองว่าใครจะจะเหนือกว่าใครครับผม
และมีอะไรถึงแฟนบอลเมืองเลยบ้างไหมครับ
อยากถึงฝากถึงแฟนบอลทุกคนนะครับที่ติดตามเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับซึ่งเราก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ ติดตามกันมาเชียร์กันมาตั้งแต่แรกๆจนถึงปัจจุบันนะครับจนถึงเราได้แชมป์นะครับแล้วก็จากนี้ไปก็มองว่ามันอีกนิดนึงอีกนิดเดียวจริงๆครับซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือว่าปีนี้เป็นปีที่เราค่อนข้างพร้อมพร้อมในหลายหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะไม่ว่าจะเป็นการบริหารการจัดการแล้วก็การสนับสนุนจากฝ่ายบริหารนะครับและโดยเฉพาะแฟนบอลซึ่งปีนี้ผมว่า ลึกๆผมผมมั่นใจในทีมมั่นใจในน้องๆคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีของของเลยยูไนเต็ดครับผม
โอเคครับผมมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ